สวัสดีค่ะ ป้อหลวงเอก น้องแพทจากแองเจิลเวย์นิสสันพานนะเจ้าป้อหลวงเจ้า
ครับ
จะมาสอบถามป้อหลวงนิดหน้อยว่าทำไมถึงเลือกรถนิสสันแองเจิลเวย์ของเฮาเจ้า
หลักๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบนิสสันอยู่แล้ว
เจ้า
นะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้มาก่อนนะครับ ใช้มาหลายคันมากนะครับ แล้วก็รู้สึกดีกับนิสสันเกือบทุกคัน แล้วก็มีโอกาสก็เลือกนิสสันเหมือนเดิมครับ
เจ้า ขอบพระคุณมากๆ เจ้า
ครับผม
ป้อหลวงเจ้า แล้วก็ประทับใจ๋ในก๋านบริการของนิสสันของน้องเขาอย่างใดพ่องเจ้า
การบริการดีมากนะครับ เจ้า ดีมาก ตั้งแต่วันแรกที่เราเหยียบเข้าไปในศูนย์เลย ก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ เจ้า ให้ข้อมูลในสินค้าอย่างดี แนะนำเรานะครับ
เจ้า
มีการให้ข้อมูลที่ดีมากเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีความใส่ใจลูกค้านะครับ
เจ้า
แล้วก็มีทางเลือกให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับผม
เจ้า
ก็บริการหลังการขายก็ดีนะครับ เจ้า ติดตามลูกค้า ดูแลลูกค้าดีครับผม
ป้อหลวงเป๋นลูกค้า VIP อันนี้เป๋นข้าวมิ่งขวัญจากพรีเมียมอย่างดีของนิสสันเนาะ
ครับผม สุดยอด
เจ้า พอดีว่าป้อหลวงก็แนะนำบอกต่อ ฮู้จักคนนักเนาะ แล้วก็แนะนำบอกต่อมาหื้อน้องเขาตลอดเจ้า
ครับผม
ก็ขอขอบพระคุณมากๆ
ครับผม เจ้า ครับ
เดี๋ยวน้องจะมอบเซตของขวัญปี๋ใหม่มาหื้อป้อหลวงแหมครั้งนะเจ้า วันนี้น้องแพทขอลาไปก่อนละ เดี๋ยวมาแอ่วหาแหมรอบนะเจ้า
ครับผม ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า